สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม นี่พาพี่น้องมาดักหนูนี่ครับโดยสกายแล็บครับพี่น้อง ดักหนูผมเห็นคล้องหนูไว้แล้วครับพี่น้อง หนูน้อยๆเฮ้านี่ ผมว่า คล้องหนูหน่อยเลยเอาสกายแล็บมาดักเบิ่งครับพี่น้องนี่ครับ คล้องมันแลนไปนี่นี่ครับ ห้อยตีนห้อยตีนโมใหญ่ปานใด นี่ครับมีคล้องอยู่นี่ เดี๋ยวสิดัก ไว้นี่หลังนึงครับ สกายแล็บดักหนูพี่น้อง นี่ครับผม ขึ้นลำ เห็ดบ่วงมาที่นี่ บ่วงก็สิบ่ได้เฮ็ดใหญ่ปานใดนะครับพี่น้องเพราะ นี่ครับเพราะว่าหนูหนูหนูมันบ่ตัวใหญ่เบิ่งจาก ลักษณะแล้ว นี่ครับผม ฝากไปเลย เสร็จแล้วครับหลังหนึ่ง มีคว้างเรียนหมองนี้ครับพี่น้องเรียนนี่ ครับคว้างนี่ เดี๋ยวเชียวไว้นี่หลังหนึ่งครับ นี่สิได้ปิ้งบ่พี่น้อง สิได้ปิ้งบ่ ครับ นี่ครับผม พี่น้องนี่ เป็นถวยเลยครับนี่ เลียนเขาเลียนออกตัวพี่น้องนี่ กับหูมัน หูอยู่ไหน ของงามอยู่ครับพี่น้องเนี่ยผมไม้ไปอย่างสีเลยครับพี่น้อง เห็ดไม้ไว้ <laughs> ยังจำไงมันอยู่ให้หน้านี่ครับคว้าง คว้างงามแห้งคุณนะ เบิ่งแล้วหนูก็สิบ่ใหญ่ปานใดดอกครับพี่น้อง ไปดักสกายแลบน้ำกันครับพี่น้อง หนูหายากครับทางผมปีนี้ หายากไร <laughs> เออ ปีนี้ผมถิ่มหนูเลยนะครับตัวหนึ่ง เพราะว่า <laughs> ก่อนหน้านี้เคยไปใส่ไว้แล้ว ถือตัวหนึ่งบ่ครับแต่ว่า จริงๆก็ถือสองตัวหลังหนึ่งผมหาบ่เห็น ผมว่า <laughs> ว่ามันบ่ได้ใส่มือรุ่นไปเบิ่งครับโอ้ย เป็น ไอ้เขาเอิ้นเป็นหลายมือแล้วไป ย่างย่างไปเบิ่งทางเก่า ถือกับบ่วงค่าบ่วงอยู่ มันลากไปไกลครับ จนจนแห้งเหลือแตะขน เนี่ยครับใส่ไปนี่หลังหนึ่ง เลยต้องไม้ถุงพลาสติกครับพี่น้อง เดี๋ยวจะสิบ่ได้ทิ่มหนูอีก อ่า นี่ครับผม ข้อนี้ก็งามอยู่พี่น้องแทนไปนี่ ตัวนี้ กันเข่าข้อนี่บ่มีพลาดครับสกายแลบ เรียบร้อยทันทีเลยครับ เป็นอาวุธดักหนูแบบโหดด้วยกันนะครับพี่น้องนี่ ใส่ไปนี่ลังหนึ่งพี่น้อง ผมบ่เฮ็ดใหญ่นะครับเพราะว่า หัวหนูก็สิประมาณนี้ล่ะ ผมเบิ่งจากลักษณะของแล้วนี่ครับ ลังนี้ ร้อยครับ นี่ครับพี่น้องเห็นทาง หนูไปสัดๆเลยครับพี่น้องนี่ครับทางมันเลียน เขาดักไว้นี่เลยครับพี่น้อง น่าจะพลาดนะ นี่ครับสกายแลบดักหนู นี่ครับผมทางมันออก ครับดักไว้ใกล้ๆทางออกทางเขาเลยครับ นี่ครับ หูมัน นี่ครับยิ่งมีห้องครับพี่น้องห้องเรียนไปนี่ เบิ่งลักษณะแล้วหนูบ่ใหญ่นะครับพี่น้อง นะครับคว้างมันไป อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวยังถามมาลุ้นกันตอนเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง นะครับผมตอนเช้าบรรยากาศที่ดีครับพี่น้องลมหนาวๆเดี๋ยวไปเบิ่ง ไอ้ บ่วงสกายแลบที่เขาดักไว้กันครับพี่น้อง สิมานบ่มานครับ เจ็ดแปดหลังเขา ไปเบิ่งกันเลยครับ ถือพอแล้วพี่น้อง ดักไว้นี่ โอ้ บ่ผ่านเลยครับพี่น้องคว้างน้อยๆนี่ครับพี่น้อง คว้าง บ่ใหญ่ครับพี่น้อง ดักไว้ เบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ คว้างหนูหน่อย กายแลบ บ่ถือครับพี่น้องโอ้ยสิได้ปิ้งบ่ล่ะคือบ่ผ่านมา หนูหน่อยก็บ่ผ่านตัวนี้ ไปไปไปนี่ นี่แม่ นี่น้อยๆนี่ นี่น้อยนี่บ่ไหวได้ครับนี่กาบหนูแล้วดิ หลังนี่ โอ้ยถึกแล้วครับ นี่ครับผม ถึกแล้วถึกแล้วพี่น้องสกายแล้วพ่อทำงานแล้ว ตัวหนูครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยเดี๋ยวปิ่งแล้วพี่น้องนี่ มาดครับตัวหนึ่งนี่ครับคล้องมันเรียน นี่นะเนี่ยหนูน้อยครับนี่คล้องจัง เอา มาแล้วครับตัวหนึ่ง ครับอยู่อยู่พุ่นอีกต้น ใส่ไปมองเห็นเห็นขวยมัน หน่อยมันต้องเอาสกายแล็บครับมาใส่ เพราะว่า บ่วงส่วนใหญ่มันสิหลอด ลวดมันหลอดครับ เดี๋ยวปิ่งอยู่ดอกพี่น้อง หากินง่ายๆครับพี่น้องใส่เลาะหน้าเลย ห้อยเลียนห้อยล้างหินพ่อถือครับพี่น้อง นี่ครับ ข้องดีได้หรอพี่น้องนี่เห็น แต่ว่า มันเป็นหนูหน่อยครับ เป็นหนูหน่อย เบิ้งครับพี่น้องเปลี่ยนปานทางรถไฟไปเลย นี่ครับ บลัน นี่ขวยมันครับพี่น้อง ขวยมันใส่ไป นี่ไหมนี่ไหม โอ้ย มานี่ก็ได้ นี่ ไปเสกับไปน้ำไปโอ้ย นี่ก็บัวผ่านครับ เตรียมได้กินหมาครับหนู บัวเรียน อย่างนี้ไหมนี่ไหม วะ มาวนหนูบัวเรียนเลยโอ้ยครับพี่น้องข้องเป็นแปลนสิ นี่ครับ หนูหน่อย อันนี้ก็บ่ถือครับพี่น้อง เบิดแล้วครับ แปดหลัง เนี่ยครับผมสกายแล็บ แปดหลังได้หนูมาตัวหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> โอ้พอดีปิ่งครับพี่น้อง หนูแบบ เพื่อนอย่างหนูหน่อย หนูหน่อย ครับผมหลังจากมาใส่สกายแล็บนี่ครับพี่น้อง เจ็ดแปดหลังหนูมาตัวหนึ่งครับพี่น้อง หนูหน่อย กะพอดีปิ้งครับพี่น้อง ปิ้ง กะ ได้อิ่มผู้หนึ่งครับพี่น้อง เพราะว่าเห็นความมันก็เลยว่าเสียบไอ้สกายแล็บไว้ลองเบิ่งครับพี่น้องแต่ว่า เรียนบ่ดีเทื่อมันถือกินหมาครับพี่น้องหมามันเลียนวนหลายมันก็บ่ค่อยเลียนปานใดก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันกับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับจังบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกะถารุ่นถาเบิ่งกับผมวันนี้หากินแบบบ้านๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ